เมื่อจิตแพทย์วิเคราะห์ภาพยนตร์ Fantastic Four First Step ในฉากที่ Human Torch ไล่ตาม Silver Surfer เธอพูดประโยคหนึ่งเป็นภาษาที่ฟังไม่ออก
โมฮาคูพิโรอาเม
นี่ไม่ใช่คำขู่ ไม่ใช่คำสาป แต่มันคือคำอวยพร ตายพร้อมผู้ที่รัก หลายคนอาจสงสัย นี่มันจะเป็นคำอวยพรได้ยังไง ในมุมมองของหมอ นี่ไม่ใช่แค่คำพูดสวยงาม แต่มันคือความรู้สึกลึกๆของคนที่ไม่มีโอกาสได้ตายเคียงข้างใครเลย Silver Surfer คนนี้เคยเป็นหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ยอมแลกอิสรภาพกับกาแล็กตัส เพื่อให้บ้านเกิดของเธอรอดจากการถูกกลืนกิน เธอช่วยคนไว้ได้ แต่ก็ต้องจากมาและอยู่ต่อในจักรวาลอันเวิ้งว้างเพียงลำพัง เธอกลายเป็นข้ารับใช้ของจอมเขมือบดาว หน้าที่ของเธอคือการพาดาวดวงแล้วดวงเล่าไปสู่ความตาย ทุกการตัดสินใจของเธอล้วนมีคนมากมายต้องจบชีวิต ในทางจิตวิทยาเมื่อเกิดความรู้สึกผิดบาปเพื่อไม่ให้ใจพัง สมองของเราจึงสร้างกลไกบอกกับตัวเองว่า
อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้ตายลำพัง พวกเขาได้ตายพร้อมคนที่พวกเขารัก
นอกจากนั้นการมีชีวิตอยู่นานนับอสงไขย ความตายแทบไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเธอ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจเป็นการต้องมีชีวิตอยู่ โดยไม่มีใครเหลืออยู่ข้างๆ และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ประโยคแปลกๆประโยคนี้กลายเป็นคำอวยพร โมหาคูพิโร อาเม